บทเรียนถัดไป เห็นไหมเห็นอะไรไหม เฮ้ยฉลาดฉลาดฉลาดพูดด้วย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 
<laughs> พูดอะไร
จะเงียบทำไมเรา
ไม่มีอะไรต้องพูด
พูดด้วยพูดด้วย
ว่าอะไร
เออนั่นแหละ
อุ๊ย <laughs>
เออนั่นแหละ
มันไม่เดินอะ
<laughs> ก็กดเดิน <laughs> ยกกล่องขึ้นด้วย เออไอที่มันเปิดเปิดเพราะเท้าตัวเองล้วนๆเลยน่ะ เด้อเยี่ยม
รู้อยู่ <chuckles>
มาตามมา
ตัวเองไม่พูดยืนทำเท่ โอ้ <chuckles> เฮ้ย
<laughs>
ตัวเองไม่ทำยืนทำเท่
ไปไปเอากล่องมา
โอ้ รังแก
ยกมือสวย เนี่ยมันเป็นเบสิกเลยง่ายๆสบายๆ เยี่ยมเยี่ยม
โอ๊ย ตก
เยี่ยม นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำต่อเองเดี๋ยวทำต่อเอง
ถูกยังไม่ถูก
เดี๋ยวทำต่อเองโอ้โอ้ จะถ่ายยากเลยเอาแล้วเนี่ยอ่าได้แล้ว
เพิ่งเคยเห็นคนยกของท่านี้นะเนี่ย
<laughs> ท่ายากไงเป็นระดับอาจารย์แล้วจะยกท่าธรรมดาได้ไง
<chuckles> คน
ยกขึ้นด้วยดิเงยเงยเงยหน้าขึ้นด้วยเวลาจับอ่ะเงยหน้าขึ้น
<chuckles> ก้มต่ำทำไมวะ
เออเงย เออเงยหน้าขึ้นเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มันจะได้ไปถึง จะปล่อยทำไมยังไม่ถึงเออจับ
เหนื่อยแล้วอะ เหนื่อยแล้วอะ
<laughs> เดินสองก้าวบอกเหนื่อยแล้ว เออ <laughs> เอากล้องไปด้วยมือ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 ออกโอ้โหมาคูดาวอะไรตอนนี้เราเอ็กซ์ไซส์อะไรไง
แขนหักอยู่ <chuckles>
<laughs> ไปขึ้นไป
แขนหักอยู่ แขนหักอยู่
<laughs>
ทำไงอะ แขนมันหักอยู่เนี่ย <chuckles>
ก็ขยับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรยังมีข้างซ้ายเออนี่ไง
โอเค
อย่าดันกล่องลงมานะ
อ๋อ โอเค ๆ ๆ ๆ นึกออกแล้ว
ดูคิดนานเนาะ
อ้าว แล้วไม่เอา แล้วไม่เอากล่องมาด้วยอะ
<laughs> แล้วบอกว่าคิดออกแล้วอะไรเนี่ย เอาข้างนั้นเจ็บอยู่ไหมเมื่อกี้หักอยู่ อืมเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
อ้าว มันยังไม่ มันยังไม่ถึงเหรอ?
ไม่ถึงเท้าตัวเองล้วนๆเออนั่นแหละโดดลงมาศิษย์น้อง โอ้ ต่อไปยากหน่อย ให้ช่วยยกไหม นี่ยกกล่องต้องยกแบบนี้เห็นไหมเนี่ยมันยกได้
เห็น
เนี่ย
ไม่เคยยกแบบนั้นได้เลย
ก็เงยขึ้นไงอะลองดูเอามือเอามือชนเอามือชนกลางๆกล่องแล้วก็ยกขึ้นเห็นไหม เนี่ยเนี่ยดู
เอามา
เนี่ยดู <laughs> เออ เงยขึ้นนี่นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมไปขึ้นลิฟต์ มองไม่เห็นทางเออ <laughs> พาพาพาขึ้นไป เหมือนแบบต้องใช้เวลาประมวลผลแป๊บนึง เอ้ยหันมาเออนั่นแหละ
จับก่อน
เออ สุดยอด
เชิดขึ้น
เออได้อยู่เดินเดิน
เดิน
เดิน <laughs> มาดรถไฟเออหยุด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 โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลี้ยวให้เออนี่ไหนแหละ อย่าทำกล่องตกนะอะไรก็ได้ <laughs> อย่าอย่าทำกล่องตกเด้อ ทุลักทุเล
ก็บอกแล้วว่าเกมมันน่าสมเพช ไม่ใช่ หมายถึงเราเนี่ยน่าสมเพช
<laughs> เออ นี่
ไปทำอะไรกับมันน่ะ ฮะ
กดลิฟต์ไงกดกดลิฟต์ขึ้นไง
ฮะ ทำอะไร
กดลิฟต์ขึ้น <laughs> คิดนานแท้ เยอะ
<laughs>
โคตรนานไปยืนอยู่หน้าลิฟต์แล้วคิดโคตรนานอ่ะ
<laughs> ไม่เคยเป็นเหรอแบบว่า เออ ไปชั้นไหนดีวะ อะไรเงี้ย
อ๋อจากนั้นที่มันมีอยู่ชั้นเดียวเลยนะ
คุณไม่เคยตื่นเช้าไป เกินไปเหรอ?
ตื่นเช้าเกินไป
ชิบหายแล้ว
ทำไม
ไม่ชอบตานี้เลย <laughs>
อ้าวเล่นมาถึงแล้วเหรอ
ใช่ไง
มีคนแอบเล่น
<laughs>
มีคนแอบเล่น เดี๋ยวลงโทษก่อน
เฮ้ยอย่าทำ
ไม่ <laughs> เราเป็นมัมมี่นะเนี่ย ไม่กลัวเราเหรอ เนี่ยมัมมี่เลยเนี่ย
มัมมัมมี่เหมือน เหมือน เหมือนเขียดเลย
โอ้โห พูดงี้จานขึ้นเลยเนี่ย
ชอบ
พูดงี้จานขึ้นเลยเนี่ย นี่นี่
ไม่ มันไม่เห็นไปถึง เฮ้ย
<laughs> รออยู่
ใช้สเปซในการวิ่งก่อน
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ทำ safe zone ให้ตัวเอง
อย่า อึบ
<laughs> เออ พร้อม ย่อ เออ นี่ไงถึง <laughs> เขาลุ้นเหรอ หรือยังไง
ลุ้น <chuckles>
เนี่ยตามอาจารย์มา
โดด
เทคเดียวเลยตาม
โดดทั้งทางเลยอะ
เนี่ย ตามอาจารย์มา
เมื่อกี้คือโดดทั้งทางเลยอะ
<laughs>
<chuckles>
เออ นี่ยกมือทุกครั้งเลยฮะ เออ ถึงถึงถึง เออ ตามอาจารย์มาตามอาจารย์มา
เขาบอกว่าให้เผื่อตกไงมันจะได้เกาะทัน
เออ เหมือนเมื่อกี้เหรอ
เออ
<laughs> เออ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
<laughs>
<laughs> ทางแคบๆมีไม่โดด โดดที่ไกลด้วยนะ เอามาปาปาไปต่อไปต่อ เอ้ย เออ
อืม มันไม่เท่ากันเหรอ? <chuckles>
ลงแน่ เอ้ย ได้เว้ย ได้เว้ย อันนี้มันดูเหมือนดูไกลเนาะ เฮ้ยอ่ะเอ้ย ถึงสบาย <laughs> นี่ไงเซียนแล้วไง นี่นี่เราเราเล่นเราเล่นทางไกลเลยดีกว่า ทางขวานี่
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวมั้ง ไม่ไม่เป็นไร
ไหวเดี๋ยว
ให้ ไม่เป็นไร ไหว ๆ ๆ ๆ
เดี๋ยวจานทำให้ดู อย่า อย่า อย่าขวาง อย่าขวาง take off อย่า <laughs> จะนำด้วย เอ้ย เอ้ย แล้วเขาถึงว่ะ ชิบหายแล้วแล้วจานไม่ถึงนี่จานขายหน้าเนี่ย เฮ้ย เออ นี่สบาย เห็นทางลัดไหม
ตาย ตายเลยทางเนี้ย
เออ
ไปก่อนสิ
ได้มา
จานอะ
นี่นี่นี่
อุ๊ย
จะ take off จะเอาหัวมาทำไมเนี่ย ดูไว้ ดูจานไว้ เปิดเพลงบางระจันไว้เลย มา ทุบหม้อข้าวหม้อแกง
บางนะ
ยอโอ้โห ปิมปิมเลย
อาจารย์จะถึงไหม เนี่ย <laughs>
เดี๋ยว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 เราเกาะช่วยมา มานี่
ไป สเปซในการวิ่ง พ อย่างเยอะอะ
พร้อม จำ
อย่า <chuckles> กดจำไม่ทันน่ะกดจำไม่ทัน
โอ้โหชิบหายแล้วจะช่วยได้ปะนี่ไม่ได้เอ้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอ้ยลงมาทำไม
เอาลงมาช่วยไงลงมาเป็นเพื่อน
ลงมา ลงมาทำไมเดี๋ยวกลับไปที่เดิม
มีคนแอบโกงมา pre-test ก่อนด้วย
เอาก็จะได้รู้ไม่ขายหน้าชาวบ้านเขา
นี่นี่ขนาดไม่ขายหน้าแล้วเนี่ย
อ้าวหมายความว่าไงอ่ะ
ก็เปล่าดูเหมือนไม่มีแรงเนาะ
นี่ นี่ขนาดซ้อมนะเนี่ยดูสภาพยังเป็นอย่างเงี้ยเลยอะ
โดดก็ไม่โดด เอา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  มาโดดข้างบนทำไมเขาบอกให้โดดข้างล่างเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปก่อน อาจารย์ให้ take off ก่อนเลยไป
<chuckles>
ไปทางนี้
ไม่กล้า ไม่กล้าไป
ไปเลย
ไม่ใช่เราผ่านไปแล้วเหรอตรงเนี้ย <chuckles>
จะโดดอย่าเพิ่งโดดดิวิ่งไปก่อน วิ่งก่อนอย่าเพิ่งโดด
มันกดผิด มันกดผิดมันกดผิดมันกดผิด
ไป
ใจเย็น <chuckles> บอก
โดดมัน spacebar เลยนะเฮ้ยมันโคตรจะไกลกันอะ
ไม่มือมันโดนไงมัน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 ง้างเตรียมไว้ <chuckles>
เอาแล้ว take off ขึ้นไหมยอ เฮ้ยโอ้เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นั่นรอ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 นั่นหัวโผล่อยู่หัวโผล่อยู่อึ๊บอ่ะได้ได้ได้หัวโผล่อยู่
ก็บอกให้ไปก่อน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจานช่วย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วยดี
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยอย่าขึ้นมาลูกศิษย์ปล่อยมือ
ไปแล้ว
ปล่อยมือเออ
อยากบอกว่าปล่อยแล้วทำไมมันไม่ปล่อยให้อ่ะ
มีไหมอาจารย์ช่วยมาเมื่อกี้มีไหม
มีไหน
อาจารย์ช่วยอ่ะเมื่อกี้
มีอะไรอ๋อขอบคุณครับ
เออต้องอย่างนี้เอ้า
โอ๊ย <chuckles>
<laughs> แล้วจะเดินถอยหลังลงไปทำไม
คุณโยนเราลงมา
ไม่ได้โยนกลางปีกก่อนกลางปีกก่อน กลางปีกเตรียม take off เออพร้อม
จ้ะ สะบัดตัวหนึ่งที
มา take off เต็มกำลังวิ่งเอออย่างนี้แหละโดด เฮ้ยถึงด้วยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเลย ไอ้ก็จับจับให้จับให้เดี๋ยวมันตกอีกโอเคตรงกลางแล้วนะใจะเย็นนะอย่าพึ่งนะ
นึกสภาพเลยตัดหาช่วงดีๆไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมือก่อนเออปล่อยมือปล่อยมืออ่ะ
เรายังไม่ได้จับคุณเลยคุณนั่นแหละปล่อยเรา <chuckles>
ไป take off ไปลูกสุดท้ายละ ถ้าข้ามเขาเงือกเทือกนี้ไปได้นี่เอ้ยเอาเดี๋ยว
สุดท้ายอะไรดูสภาพ
เอา อาจารย์ตกเองเอ้ยดูดูเขาจะเขาจะแอบ take off อ่ะ
ไอ้ <chuckles>
รอนั่นรอนั่นรอนั่นเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเกาะไว้เกาะไว้อย่าปล่อยนะหัวมันขึ้นอยู่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว <chuckles>
เอาจะรีบปล่อยไปไหน
อยากอยากไปเป็นเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนจานเดี๋ยวไปเป็น
<laughs> เวลาวิ่งอ่ะเขาให้ตะโกนด้วยรู้เปล่ามันจะมีแรงฮึดขึ้น เนี่ยไม่เชื่อเห็นไหม <laughs> อะไร
เฮ้ย
ไปทางปกติไหม
ตัดออกตัดออก
ตัดออกด้วย
หมายถึงตัดออก หมาย หมาย หมายถึงอย่า อย่าเอาออก <chuckles>
<laughs> บอกแล้ว
หมายถึงตัดทิ้ง หมายถึงตัดทิ้ง
เดี๋ยว
จารย์ไปรอช่วยหนูตรงนู้น จารย์ไปรอช่วย
มันทานยังไงก็จานชิวๆแถวนี้เป็นบ้านเกิดจานเลยเดินสบายๆ เออเนี่ยเอาขึ้นได้ได้ก่อนตรงเนี้ย <laughs> รักทุเลเกมมิ่ง
อะ <chuckles>
อ่ะ เอาเลย
อุ๊ย
ตะโกนด้วย
เรา เราทำแบบนั้นไม่ได้ เราเป็นสุภาพสตรี
ไม่เกี่ยวไม่ถึงแน่เนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมพอตะโกนแล้วมันถึง เฮ้ย ลูกศิษย์มาช่วยจานหน่อยจานไม่ถึง
เกาะไว้ก่อน เกาะไว้ก่อน
นี่ไงเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา
เกาะ เกาะ <chuckles> เกาะ <laughs>
ขึ้นมาขึ้นมาไม
เกาะไว้ก่อน
่ก็จะเกาะอยู่เนี่ย
เกาะไว้ก่อน
จะเกาะอยู่เนี่ย
เออ
แย่กว่าจานอีกว่ะ เอา
ทางเดิม ที่เดิมสิ
ที่เดิมไงที่ตรงเนี้ย อันนี้อ่าโดดสบายเลยเนี่ยอันเนี้ยแค่กดโดดเฉยๆก็ถึงเนี่ย อ่าเขา save อ่ะเออใช่ใช่โดดโดดเฉยๆก็ถึง
เหรอ จริงเปล่า เซฟเซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน
เออเออเอออย่าโดดหลายทีอย่าโดดหลายทีเดี๋ยวเด้งตกนะโดดทีเดียวพอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูจานโดดโชว์นี่
<chuckles> มันเด้ง มันเด้งเอง
มาแล้วก็อย่าไปโดดหลายทีอย่ามาเถียงจานเด้
เห็นไหม
เอาเอาเอา จะบอกแล้วว่าอย่าโดดหลายทีไม่เชื่อจานปล่อยมือ ปล่อยมือเออดีต้องติ้วหัวขึ้นมาอ่ะไป โดดทีเดียวพอทีเดียวเอาอยู่ทุกจุดเขา save หมด เออทีเดียวพอทีเดียวพอทีเดียว มันไม่น่ายากนะเฮ้ยลูกศิษย์มัน
หัวเราะอยู่
<laughs> มันไม่น่ายากเลย
หัว หัวเราะอยู่ ให้หัวเราะก่อนได้ไหม
เออนั่นแหละขึ้นมา
<giggles> ให้หัวเราะก่อนได้ไหม ไหนอะ อุ๊ย มันไกลอยู่นะเนี่ย มันลงมาช่วยก่อน
ไม่ไกล
<chuckles>
<laughs> โดดก่อนเออยังไม่ทันได้โดดเลยใกล้นิดเดียวไม่ไม่ <laughs> แล้วเขาไม่โดดอ่ะดิเออถึงถึงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โดดแล้วเดินหน้าเออ <laughs> อันนี้วิ่งชนอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> ทุลักทุเล โอเค
สงสารคนดูในช่องมากเลยอะ
มานี่ มานี่
<chuckles>
รออยู่ รออยู่ เมาอยู่
คน สงสาร สงสารคนดูอะ เฮ้ย <giggles>
กดโดดด้วย อ่ะ
โดดแล้ว <chuckles>
อ่ะ ปล่อยมือปล่อยมือเอออ่ะอาจารย์ช่วยสุดฤทธิ์ละ เดินไปอย่าบอกนะว่าทุกครั้งที่เดินก้มก้มมองคีย์บอร์ดนะฮะ
ไหน ไม่ได้ก้มไง ก็เลยกดผิดเนี่ย
<laughs> เย้อ้าว
ไหน ไปไหน
อ้าว
ไปไหน เป็นอาจารย์บอกผิดแล้วบัดนี้ผิดเป็นครู
เด ไม่ผิดไม่ผิด
ผิดเป็นครู
ไม่ ไม่อันนี้เป็น
อันนี้เป็นอาจารย์แล้ว
เออนี่เป็นอาจารย์แล้ว
แต่ว่าผิดหลายรอบ
<laughs> เดี๋ยวได้ตกแน่ดูทรงแล้ว อืมเนี่ยวิ่งสุดแรงไม่ไม่เห็นจะกระโดดสักนิดเลย <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอา
อะไรอะทำอะไรอะ
เอารถไปไหนอะเอารถไปไหนจะขึ้นรถจะเอาไปไหนเด้
ไม่ได้ทำอะไร เลย
ก็เดินชนอยู่เนี่ยเอารถมา
ทำอีกแล้วอะ เมาส์เป็นไรอะ เฮ้ย <giggles>
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไปไหน ไม่
อ๋อ รู้แล้ว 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 มันเชื่อมกับจอยแล้วจอยเล่น <chuckles>
เอา มีหน้าแหละไปโดนโดนโดนจอยเหรอ
ก็ว่าอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรกับเมาส์เลย
<laughs> เนี่ยอย่าอย่าไปใกล้รถไฟ อย่าไปใกล้รถไฟ
อ้าว
มานี่
ก็ก็จะ
<laughs>
ก็จะดึงให้ไง ไม่ให้ดึงให้แล้วเหรอ?
ไม่ไม่ขึ้นมาด้วยกันอันนี้จานเกาะรถให้เลยเนี่ยเออนั่นแหละโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป ปึ๊บอ่ะเอ้าทำไมจานโดดไม่ได้อ่ะ เอาจานมือลื่นจานมือไม่เกาะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
<laughs> ไป
ไม่ โชว์ก่อน
<laughs>
<chuckles>
มองดูดูแล้วจำ
<chuckles>
จำแล้วนำไปใช้ วิ่งตะโกนด้วยย่า เออสบาย
ถึงได้ไงวะ
ทำไมตะโกนไม่ถึง
อุ๊ย ถอยหลังอีกทีหนึ่ง ถอยหลัง
เออ
<chuckles>
ตะโกนด้วยตะโกนด้วยไม่งั้นไม่ถึงวิ่งแบบตะโกนน่ะเออแล้วมันจะถึง
กลัว
ไม่เชื่ออีกแล้ว ลองดู
อืม
วิ่งตะโกน
หนึ่ง
สองสาม
หนึ่ง สอง สาม ไปเลย อ้าย <giggles>
เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตะโกนแล้วถึงเห็นไหมบอกแล้วแล้วก็โดดก่อนทำไมโดดก่อนทำไม
มันโดนมือโดน
นี่
มือโดน มือโดน
<laughs>
ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้เนี่ย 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 มันจะขึ้นไปข้างบนยังไงเรา
นี่ไงขึ้นทางนี้
อย่าทับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งออกก่อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นมาแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ เออ <laughs> take off ไกลเนาะ ยกแขนด้วยยกแขนด้วย ได้ปะวะไม่เห็นอะ
อา
ได้ไหม
ได้ ว้าย ตก <laughs>
<laughs> อ่ะยองยองด้วยยองยองเออเอาให้ถึงนะเอาให้ได้นะ <laughs> ได้ปะน่ะ เอาได้เหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
ตก ไม่ตกที่เดิมแล้ว
อึ๊บ เอา
ตกที่เดิม
ทำไมตกอ่ะ บอกแล้วอย่ากดกระโดดหลายรอบไม่ฟังเหรอ อันนี้แหละ
กระโดดไปรถไฟ
อย่าได้เริ่มใหม่นะอย่าเด็ดขาดเด้อ
แล้วทำไมไม่เอารถไฟมาให้มันใกล้ ๆ กว่านี้ <giggles>
มันสุดแล้วอันนี้มันสุดแล้วอยู่นี้เลยนี่เดี๋ยวจัน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวจัน take off โชว์อย่าอย่าอย่า
ไปก่อนไปก่อน
อย่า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 แขวงอย่าแขวงอะไรล่ะอย่าขวางรันเวย์ดูดูจานไว้ดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้โอ้โห ปิ่มปิ่มเลยแฮะ อ่ะไหวไหม
รอดแน่
ไหวไหม
จานดู
จานดูอยู่
<giggles>
เอาอย่าอย่า
โอ๊ย <laughs>
โอ้โอ้จะตายเหรอ
เออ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 คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย
เออ
ครับ
ชอบชอบการกางปีกมาก
ครับ
โกนด้วยตะโกนด้วย
เชีย
ตื้อนี่บอกแล้วให้ตะโกนเก่ง อย่านะอย่านะ อย่านะเออนี่แหละเดินมาก่อน โอเคโอเค นี่โดดขึ้นมา
เหนื่อยไหม
กลางปีก่อนกลางปีก่อนนะมันมีร่องอยู่ กลางปีก่อน เออ ไม่ไม่ไม่ อย่าไปไกลอย่าไปไกลคุณเจนอย่าไปไกล มาฝั่งนี้เยี่ยม
โอ้
เยี่ยม
ย
โอเค
อย่างกลัวเลย เมื่อกี้ใจ
โอเค เดินออกมาเดินถอยมาเกาะแล้วเดินถอยเออนั่นแหละจะถอยมาถอย
นี่
เออนั่นแหละเอามือสอดเอามือสอด นี่เอามือสอดอ่าจานทำให้ นะ ประตูมัน
ไม่ทันประตู
ประตูมันแคบ
เฮ้ยแขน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 เกาะประตูอยู่
มันต้องเล็งขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีทีวีด้วยว่ะ
เอ้ย home theater ว่ะ
มีทีวีด้วยว่ะ
ดูหนังแป๊บนึงปะ
นี่
ดูหนังแป๊บได้ปะนี่เปิดดูเลยเนี่ยช่อง PLAYZAR ดูดูท่าดูท่าใช้ได้อ่ะ <laughs> ดูท่าเราซะก่อน โอ้โหนั่งพิงเลยนะยืนยืนพิง มาขวางทีวีทำไมอ่ะ
เขาเป็นเด็กไม่ดีไง <laughs>
เด็กไม่ดี เอาเอาเอาคุณเจน
อุ๊ย ไม่ไม่ คลิปนี้เอ้ยตอนนี้ห้ามห้ามตัดออกเด็ดขาดเลยรู้คนดูจะรู้เลยว่าใครโดดลงมาแล้วมันแตกอ่ะ
คุณเจนทำไมทำแบบนี้ดูคุณเจนเด็กไม่ดีทำร้ายข้าวของดิ
ทำอะไร
เดี๋ยวช่วย
กินกินข้าวเนาะหิวข้าว
เออปิดคลิปนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอทีหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอ้โหจะจะทำเขาแต่แบบกลางปีกมาแต่ไกลเลยมาโถ อะไรอะไรอะไรอ้าหยุดอย่าทำข้า เอ้ย เฮ้ยขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหแล้วกอดเราด้วยนะ ไม่โอ้โห
สำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคน <laughs>
โอเคทุกคน เออชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะฝากติดตามคุณเจนด้วยนะครับ ตอนนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
เขาไม่รู้หรอกว่าเจนไหนเขาไม่รู้หรอกว่าเจนไหนเอ้ย
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับ